การเรียนนาฏศิลป์ก็เป็นการฝึกที่จะทำให้เรา มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รักเอกลักษณ์ความเป็นไทย แล้วก็ในทุกๆวันเราก็จะมีความสุข ทัศนคติก็จะดีไปด้วยค่ะ การไหว้ก็เหมือนกับเป็นการเปิดประตูสู่มิตรภาพของกันและกันค่ะ ทั้งสองฝ่ายมีความรักต่อกันไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ คุณครูก็จะชมว่า สวัสดีอย่างนี้ตลอดไปจะทำให้เราดูเป็นเด็กที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปค่ะ พระองค์ไม่ได้แบ่งชนชั้นว่าใครจะต่ำหรือใครจะสูง พระองค์ทรงรักประชาชนทุกคนเท่ากันค่ะ ถ้าเด็กไทยทุกคนเป็นเด็กดี คนที่จะดีใจมากที่สุดก็คือในหลวงของพวกเราค่ะ